พระครูมงคลเขมจิต หรือหลวงปู่ศรี เขมจิตโต เดิมชื่อนายสมศรีโมแสง เกิดวันที่ 14 มกราคม 2463 อายุ 100 ปี ภูมิลำเนาบ้านเกิดเดิมคือบ้านโศกแสง หมู่ 14 ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น บิดาคือนายปานโมแสง มารดาชื่อนางเต๊ะโมแสง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมด 6 คน เป็นบุตรคนที่สอง เมื่อครั้งที่หลวงปู่ท่านอายุครบบวช ก็บวชตามประเพณีปกติเพื่อทดแทนพระคุณพ่อแม่เหมือนชายไทยทั่วๆไปตามขนบธรรมเนียมวิถีของชาวพุทธ ในช่วงก่อนที่จะบวชหลวงปู่ท่านได้ร่ำเรียนวิชาอาคมกับโยมพ่อของท่านอยู่เป็นประจำ โยมพ่อของหลวงปู่นั้นมีความสามารถในเรื่องของยาสมุนไพรและพระเวทอาคมต่างๆ คอยช่วยเหลือคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันและหมู่บ้านละแวกใกล้เคียงเป็นประจำ เมื่อครั้งก่อนนั้นเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน หน่วยงานราชการนั้นเข้าไม่ถึง ผู้ชายอกสามศอกจึงจำเป็นต้องมีอาคมติดตัวหรือแม้กระทั่งต้องมีของดีติดตัวป้องกันภัยจากโจรผู้ร้ายหรือภัยที่มองไม่เห็น หลวงปู่ก็ร่ำเรียนกับโยมพ่อของท่านพอมีวิชาติดตัวบ้าง ในสมัยก่อนนั้นโยมพ่อของหลวงปู่จะออกเดินทางในป่าลึกตลอด ทุกครั้งที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ออกเผยแพร่พระพุทธศาสนา แสดงพระธรรมเผยแผ่ตามที่ต่างๆ ตลอดจนธุดงค์กลางป่าลึกปลีกวิเวกค้นหาหนทางแห่งการหลุดพ้นปรากฏอยู่ในป่าลึกแค่ไหน โยมพ่อของท่านก็จะออกเดินทาง ติดตามค้นหาหลวงปู่อยู่บ่อยๆ เพื่อรับใช้หลวงปู่มั่น ทุกครั้งก่อนที่โยมพ่อของหลวงปู่ท่านจะออกเดินทาง หลวงปู่ท่านได้เล่าให้ฟังว่าโยมพ่อของท่านนั้นจะเตรียมต้มน้ำตาลใส่ข้าวกวนให้เข้ากันจนข้นเหนียว แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆตากแดดให้แห้ง หลังจากนั้นก็จะเสกก้อนข้าวก้อนนั้น ก่อนที่จะออกเดินทางไปพบหลวงปู่มั่นทุกครั้ง เพื่อป้องกันไข้ป่าและเพิ่มพลังงานแทนข้าวในขณะที่เดินทางอยู่ในป่าหลายวัน โยมพ่อของท่านจะอมไว้ในปากตลอดการเดินทาง ถ้าถามว่าเขารู้ได้ยังไงว่าหลวงปู่มั่นนั้นอยู่ที่ไหน ทุกครั้งเวลาที่โยมพ่อของหลวงปู่ท่านนอนกลางป่าในระหว่างการเดินทาง จะนิมิตเห็นช้างทุกครั้ง พอตื่นเช้ามานั้นก็จะมีรอยเท้าช้างจริงๆ พ่อของท่านก็จะเดินตามรอยเท้าช้างนั้นไปเรื่อยๆ จนไปพบกับหลวงปู่มั่น เมื่อย้อนกลับมาถึงเรื่องของหลวงปู่ศรีเองนั้น ในปี 2530 เกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตของสามัญชนผู้มากด้วยกิเลสและตัณหา จึงได้ตัดสินใจเดินเข้าสู่ทางธรรมอีกครั้ง ในขณะที่บวชอยู่นั้นได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์อย่างเคร่งครัดตลอดเวลา ซึ่งก็คือหลวงปู่หินประภังกโร เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำพองวัดโพธาราม เป็นพระที่มีอายุยืนยาวถึง 135 ปี หลวงปู่ท่านได้รับคำสั่งสอนและการถ่ายทอดวิชากรรมฐาน คาถาวิชาคมต่างๆ หลวงปู่ศรีได้อยู่รับใช้ ดูแลหลวงปู่หินจนถึงแก่การมรณภาพ ก่อนที่หลวงปู่หินจะละสังขาร ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆ ให้กับหลวงปู่ศรีจนหมดสิ้น ไม่มีปิดบัง และฝากฝังให้ดูแลสืบทอดเจ้าอาวาสและดูแลวัดต่อจากท่าน อีกทั้งยังกำชับว่าความรู้อันใดที่หลวงปู่มอบให้นั้นจงตั้งใจฝึกฝนเอา อย่าได้ละความเพียร ซึ่งอันนี้หลวงปู่ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดตลอดเวลาจวบจนถึงทุกวันนี้ ในช่วงที่หลวงปู่หินธาตุขันธ์นั้น ท่านยังแข็งแรงดีอยู่ หลวงปู่ศรีได้กราบขอออกเดินธุดงค์หาความวิเวกตามป่าเขาลำเนาไพรแถบเทือกเขาภูพาน ได้ปรากฏอยู่ตามถ้ำบ้าง ใต้ต้นไม้ใหญ่บ้าง ในช่วงที่หลวงปู่ศรีเดินธุดงค์อยู่แถบเทือกเขาภูพานนั้น ท่านเคยได้พบกับพระลึกลับอายุมากกว่า100 ปี แต่ดูแข็งแรงและได้สอนให้ภาวนาให้หลวงปู่อย่าได้หลงกิเลส มันหลอกได้ทุกขณะวาระจิต ก่อนที่หลวงปู่ศรีท่านจะออกเดินทางต่อ หลวงปู่ท่านได้ศึกษาวิชายันมงกุฎพระพุทธเจ้า จากพระลึกลับรูปนั้น ท่านได้สอนหลักการวิธีลบผง ลบยันมงกุฎพระพุทธเจ้าให้เกิดฤทธิ์ ให้คุณครั่นในยามที่เราช่วยเหลือมนุษย์ผู้ที่เขาเดือดร้อนอยู่ หรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ หลวงปู่ศรีท่านก็ได้เรียนจนสำเร็จแตกฉาน ก่อนที่หลวงปู่จะออกเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดหนองคาย และผ่านวกมาจังหวัดเลย ในขณะที่หลวงปู่ออกเดินทางมุ่งหน้าจะเข้าสู่เขตภูกระดึงนั้น มีโจรใจหยาบคิดจะปล้นหลวงปู่ ท่านก็ได้บอกให้โจรทั้งสองว่าจะเอาอะไรกับหลวงปู่ ท่านไม่มีทรัพย์สินให้พวกเขาปล้นหรอก โจรใจหยาบสองคนนั้นก็ชักปืนออกมาขู่ หลวงปู่มองปืนกระบอกนั้นที่โจรได้ถืออยู่นั้นและบอกว่า มันยิงบ่ออกดอก หลวงปู่ท่านก็ได้เดินฝ่าโจรทั้งสองคนนั้นไป แทนที่พวกเขาจะสำนึกบาปได้ แต่กลับเหนี่ยวไกปืนทั้งสองกระบอกใส่หลวงปู่ที่เดินเห็นแต่หลังไวๆ ห่างไปประมาณ10 กว่าเมตร โจรทั้งสองยืนงงสักพัก เพราะปืนนั้นด้านยิงไม่ออก และได้พากันวิ่งไปหาหลวงปู่และกราบขอขมา และได้ขอของดีกับหลวงปู่ ท่านจึงได้ให้เศษจีวรไปคนละ1 ชิ้น และขอบิณฑบาตกับโจรทั้งสองนั้นว่า ให้ประกอบอาชีพอย่างสุจริตเถิด อย่าได้ไปหาปล้นเขากิน โจรทั้งสองนั้นก็รับปาก จากนั้นหลวงปู่ท่านก็เดินธุดงค์หาความวิเวกตามสถานที่ต่างๆ เจอทั้งพระแก่ชรา ชีปะขาว ผีป่า ผีถ้ำต่างๆ จากนั้นท่านก็เดินทางกลับมาจำพรรษาที่วัดโพธาราม และอยู่รับใช้หลวงปู่หินจนหลวงปู่หินนั้นถึงแก่การมรณภาพในวันที่ 10 มกราคม ปี 2544 นี่เป็นเพียงแค่เรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับประวัติของพระครูมงคลจิตหรือหลวงปู่ศรีเขมจิตโตเท่านั้น หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ